สวัสดีเทรดเดอร์นะครับ เจอกันวันอังคาร นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องทองคำนะครับ ว่าแผนที่ผมให้ไว้เนี่ยเป็นไงกันบ้างนะฮะ ตอนนี้ใน Time Frame H4 คือเป็นโครงสร้างใหญ่อยู่เนาะเราไปดูใน Time Frame M30 นะครับในส่วนของโครงสร้างย่อยที่เราคุยกันนะครับว่า M30 ตรงนี้อยู่บริเวณ High อยู่เนาะอยู่บริเวณ High ที่เรา sell ลงมาแล้วก็มีผมให้โซน buy ไว้ไม่แน่ใจว่าได้กำไรกันไหมนะครับถ้าใครได้กำไรจากที่ผม ให้โซนไว้ตั้งแต่วันก่อนๆหรือว่าวันไหนก็ตามนะช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อย นะครับว่าได้กำไรนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ย แผน ถ้าเราดูใน Time Frame M30 ตรงนี้มันมีการลงมาแล้วใช่ไหมครับลงมาเรื่อยๆแล้วก็เด้งกลับไปอาจจะมีการลงมาต่อยาวๆเลยก็ได้ใน Time Frame M30 เนี่ยถ้าเล่นสวิงคือแบบเราก็ต้องเล็งเป้าที่ swing low เลยเนาะแต่ถ้าเราเก็บสั้นเนี่ย เราได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับตรงเนี้ย มันวันนั้น ที่ผมให้ไว้มันจะมีโซนใน Time Frame M15 นะที่ให้ไว้บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ เป็นของ M5 เนาะแต่ผมมาตีโซนให้ชัดๆอ่ะ <coughs> ตรงนี้มันจะเป็นการบอสลงมาเนาะมีการบอสลงมาตรงนี้ผมก็เรียกว่ามีโซน2โซนนี้นะครับมี2โซนนี้ นะให้เล็ง sell นะครับทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีการ sideway ทั้งวันเลยเนาะแล้วก็ราคาเข้าโซนมาเนี่ย ราคาเข้าโซนมานี้แล้วก็ มีการพักตัวอยู่เนาะแต่ว่าผมได้ออเดอร์ไปเมื่อตอน ช่วงตลาดเปิดประมาณ2 ทุ่มหรืออย่างเงี้ยช่วงเนี้ยตลาด2 ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ไปประมาณสัก3 RR บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปดูออเดอร์ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยขา sell ตรงนี้เช้าเนี่ยเขามีแรงผลักขึ้นไปมีแรงทุบมาแล้วก็ผลักขึ้นไปละทีนี้เนี่ยเข้าอีกโซนหนึ่งที่เป็นโซน extreme ละที่เป็นโซน extreme คือถ้าเป็นของ M5 เนี่ยถ้าเป็นของ M5 เนี่ยเขา CHoCH ขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าใน time frame ของ M30 เองเนี่ยเขาเข้าไปในโซน high โซน high ของ M30 นะครับก็ยังเหลือโซนอยู่ตรงนี้นะครับจะรอลุ้นดูนะครับว่าเขาจะสามารถที่จะผลักลงมา ที่ low ได้เลยไหมนะครับ low ของ M30 ก็คือด้านล่างที่ผม ทำไว้นะครับด้านล่างนี่เลยเนี่ยนี่เลยไกลๆเลยแต่ว่า ถ้าเราคิดว่ามันไกลเกินไปใช่ไหมเราได้เป้าเราก็เลิกก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าตามเทคนิคของสวิงเนี่ยมันก็เก็บที่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับส่วนเทรดสั้นเนี่ยเราก็สามารถเก็บ1 ต่อ 1ได้บริเวณตรงนี้ นะครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีใครได้เข้าไปบ้างแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่ฝากผมจะ ตัดคลิปแล้วก็โพสต์ลงไปก็อาจจะไม่ทันการเนาะอ่ะเราอย่าลืมนะครับภาพรวมอีกภาพหนึ่งนะครับ ที่ผมให้ดูภาพรวมของ H4 ไว้เนี่ยก็คือตรงนี้มันจะเป็นส่วนของแนวรับที่อาจจะเป็น liquidity ฉลับขึ้นไปแล้ว เอาด้านบนลงมานะครับยังไงเนี่ย time frame ของ H4 เองเนี่ย ใน time frame ของ H4 เองเนี่ยเขา มีการพักตัวแล้วก็ในรูปแบบของ H4 ก็ยังสามารถที่จะเป็นไปได้ตามในรูปแบบของเขา นะครับ ถ้าเรามองตรงนี้นะครับสวิงนี้มันก็ยังไม่มีการเสียทรงนะครับที่มันขึ้นไปตรงนี้นะครับก็ยังไม่มีการเสียทรงใดๆแต่ถ้าเราโฟกัสแค่ M30 เนี่ยมันก็มีการที่แบบหวังที่จะทำให้ลงมาได้ นะครับเราก็อาจจะหวังให้ลงมาอย่างนี้ได้แต่ก็สามารถที่จะผลักขึ้นไปได้เหมือนกันนะสามารถที่ผลักขึ้นไปได้เหมือนกันแล้วก็ลงมาตามที่ผมบอกว่าของ H4 อย่างนี้ นะคือเราก็เล่นตามหน้างานไปเขาอาจจะขึ้นไปต่อก็ได้นะเพราะว่ามีการประกาศประธานาธิบดีแต่งตั้งทรัมป์ไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะมีแบบ ผลักดันราคาขึ้นไปเป็น all time high อีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสตามเทคนิคไปถ้าสมมุติว่าเนี่ยตรงเนี้ย time frame 5 ทีเราจะเห็นว่าเป็นขาขึ้นเป็น CHoCH แล้วเนี่ยใครจะยึด time frame เล็กก็ buy ไปได้นะครับแล้วก็หาโซน buy ตามขึ้นไปได้ buy ตามขึ้นไปได้จนกว่า time frame เล็กจะเสียทรงอย่างเงี้ยมันก็เป็นขึ้นใต้น้ำเนาะเพราะว่า time frame เล็กส่งผลให้เกิด time frame ใหญ่เนาะเราก็สามารถที่จะเล่นตามเทคนิคไปได้ นะครับเพราะงั้นวันนี้นะครับโซน buy ของที่ผมให้ไว้เมื่อวันก่อนเนี่ยตรงเนี้ยใช้ไปแล้วเนาะใช้โซน buy ไปแล้วตรงนี้ เป็นโซนแรกแล้วก็ผลักขึ้นไปอ่ะก็ลุ้นให้ตรงเนี้ยลงมาอาจจะมาเก็บที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าจะ buy ล่ะครับถ้าเราจะ buy ตาม M5 ใช่ไหมถ้าเราจะ buy ตาม M5 ตรงเนี้ย M5 เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเป็นลักษณะ BOS ไปแบบนี้ ผมทำแบบให้เร็วๆดูเนาะ มัน CHoCH ขึ้นไปเนาะแล้ว swing low เนี่ยมันคือตรงนี้นะครับของ M5 นะ อันนี้เราลองดูว่าโซนของ M5 มีโซนไหนน่าสนใจนะครับโซนที่ผลักขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นบริเวณนี้ใช่ไหมผลักขึ้นไปลองดูโซนชัดๆที่ใน M15 มีโซนชัดไหม โซนก็ชัดเหมือนกันแต่ว่า มันค่อนข้างจะกว้าง มันค่อนข้างจะกว้างนะครับ5นาทีก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่า5นาทีเนี่ยจะเป็นโซนที่เป็นโซน hidden นะครับอยู่ด้านในผมขึงไว้แบบนี้แล้วกัน เพราะนั้นเนี่ยถ้าหลุดจากตรงนี้มาโซน buy อีกโซนหนึ่งเดี๋ยวนะ อันนี้ผมเอาออกไปเกินเลยแล้วกันเนาะมันใช้ไปแล้วนะ โซน buy จาก time frame 5นาที15นาทีตรงนี้ก็ดูไม่ค่อยชัดเจนลอง30ซิ ลอง H1 ซิ โอเคเราดูโซนที่มันชัดเจนนะครับดูโซนชัดเจนเราสามารถเพิ่มลด time frame ได้นะเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นโซน buy ถัดไปเพราะว่าตรงนี้มีการส่งขึ้นไปแล้วใช่ไหมอาจจะลงมาแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น liquidity เนาะแล้วก็ buy ตามไปแบบนี้ก็ได้ก็สามารถที่จะ buy ตามแบบนี้แล้วก็ปิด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 ที่ high เหมือนเดิม อย่างนี้ก็ได้ นะครับอันนี้คือแผน buy เนาะแผน buy เนี่ย คุณก็เล็งอันนี้ก่อนก็ได้นะแต่ผมว่ามันก็อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับมีความเสี่ยงนิดนึงอาจจะเก็บสั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าลงมาด้านล่างนี่คือจะสวยกว่าเลย ประมาณนี้นะครับส่วนถ้ามันหลุดลงมา buy ด้านล่างนี่ก็จะเป็น buy เด้งของเราเนาะเป็น buy ที่แบบ buy เด้งแล้วก็อาศัย sell ลงมาตามลงมานะครับอย่าสับสนเด้อ อ่ะทีนี้เนี่ยถ้าโซน sell โซน sell เนี่ยเรามีแล้วนะโซน sell เรามีเหมือนเดิมนะครับเป็นโซนเดิมคงไว้ประมาณนี้ นะครับคงไว้ประมาณนี้ โซน sell เนี่ยลืมนะดูใน H4 นะครับโซน sell ประมาณนี้นะครับ แต่เราสามารถที่จะเก็บยาวลงมาได้เลยหรือจะเก็บสั้นก็แล้วแต่เลยนะครับ นี่โซน sell ของเรายังคงเหมือนเดิมนะครับในภาพใหญ่ นะแต่ภาพเล็กเนี่ยเราก็ต้อง มาโฟกัสดูกันเนาะเขามาโฟกัสดูกันว่า ในวันนี้เราจะ day trade เนี่ยเราจะเล่นยังไงได้บ้าง ก็ลองมาดูใน time frame เล็กๆนะครับรอตลาดที่มันวิ่งวิ่งหน่อยก็ได้นะครับยุโรปอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับเราก็มาโฟกัสเล่นแต่ถ้ามันเข้าโซนเราตั้งแผนไว้ก็ได้แล้วเราตั้ง alert ไว้เนาะ เวลาแจ้งเตือนเราก็เข้ามาดูเข้ามาเล่นได้ นะโซน buy ผมให้ไปประมาณนี้แต่ถ้าทะลุลงมาใช่ไหมครับสรุปว่ามันก็จะกลายเป็นว่า CHoCH ไป CHoCH กลับใช่ไหมเราก็สามารถที่จะตาม sell ลงมาตามแสดงว่า M30 เนี่ย เขาก็จะลงจากโซนของเขาจริงๆแหละ เนาะ นะครับโซน M30 เนี่ยลืมนะ M30 คือตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น swing high ของ M30 เราสามารถที่จะลงมาเก็บตรงนี้ได้เลย นะเขายังไม่หลุดกรอบ M30 แต่ถ้าหลุดกรอบขึ้นไปปิดเนื้อได้ 30 ก็จะกลายเป็น CHoCH ตาม M5 แล้ว เนาะทีนี้เราก็ต้องดูแล้วว่าเอ้ยเราจะ sell ตาม H4 จะมีความเสี่ยงไหมหรือว่าเราจะโฟกัสตาม time frame เล็กขึ้นไป นะครับ นะครับผมก็แผนมีประมาณนี้นะครับเราดูตามหน้างานไปนะครับแล้วก็เล่นวางแผนตามเทคนิค นะครับเรามีเทคนิครองรับเราก็เล่นตามหน้างานตามแรงกราฟไปเลยนะครับตรงนี้โซนถ้าใหญ่กว่าเราก็ลองมารอ confirm แล้วก็อาจจะเป็นโซนเล็กๆที่เราจะตามเข้าได้นะครับเราก็จะประหยัด SL นะครับแต่ผมว่าตรงนี้มันมีความเสี่ยงที่จะเป็น liquidity อยู่นะมันทำเป็นแนวรับอะเนาะ แล้วก็มาอาจจะเอามาเอาตรงนี้ก็ได้จริงๆแล้วอ่ะบริเวณตรงนี้มันเป็น time frame เล็กๆอะมันก็มีโซนอยู่แต่ว่า มัน ไม่ใช่ว่ารอโซนใหญ่แล้วมาโซนเล็กแล้วไปเลยแต่ผมก็ไม่อยากจะให้โซนมันเยอะเกินไปเดี๋ยวจะสับสนกัน ใน15นาทีก็มีนะโซน โอ้มีเพื่อนรักด้วยนะครับผมให้ไว้ด้วยละกันเนาะให้ไว้ด้วยละกันประมาณนี้ นะครับส่วนในตรงนี้มันเป็นของ time frame ใหญ่เลยนะครับเป็นของ time frame ใหญ่เลยแต่ถ้าใครจะลดโซนเอาก็คือดูตามความสมควรก็แล้วกันเนาะ ใครดูโซนไปผมสอนดูโซนไปแล้วนะครับใครดูโซน ไม่เป็นก็ลองไปทบทวนดูนะครับหรือไม่ก็หาความรู้เพิ่มเติม เอาตัวโอเคประมาณนี้ละกันตรงนี้เนี่ยถ้ามันแคบเราก็ pending ไปได้นะครับแต่ถ้ามันตรงนี้ใหญ่เราก็รอ confirm เพื่อให้โซนมันแคบลง เราก็บริหารจัดการตรงนี้นะครับที่สำคัญนะครับเราอย่าใจร้อนนะครับอย่าใจร้อนดูให้มันแน่นอนเงินมันอยู่กับเราอยู่เนาะรักษามันไว้แล้วก็หามันมาเพิ่มนะครับ นะอย่าใจร้อนนะมันจะทำให้พังหมดทองที่เข้าเมื่อวานนะครับที่เข้าเมื่อวานนี้ time frame 5 นาที ที่เข้าเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงแถบไหนเอ่ย อ๋อบริเวณนี้ กดผิดอันนะประมาณนี้เดี๋ยวถอยให้นะครับเดี๋ยว ปึ๊บ เรามาดูว่าเหตุผลอะไรที่ผมเข้าออเดอร์เมื่อวานนี้เก็บประมาณ 3 RR นะครับ sideway ทั้งวันก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับทีนี้แผนเนี่ยมันเป็นของ M5 ถูกไหม M5 มันลงมาใช่ไหมครับแล้วโซนที่ผมให้ไว้ในเมื่อวันอาทิตย์อะเนาะนี่มันคือโซน sell ถูกไหมครับนี่มันคือโซน sell จริงๆมันต้องเป็นสีแดงแต่ทำคร่าวๆให้ดูเนาะทีนี้พอมันมีการฉลับลงมาผมก็ยังไม่ได้เข้าเนาะพอมันลงมาปุ๊บเนี่ยมันชนะแล้วผมก็เอ้ยมันก็เกิดโซนอีกตรงนี้ถ้าเราตามเข้าผม ก็สามารถที่จะเก็บกำไร1ต่อ1ได้เห็นไหมเราจะเก็บสั้นได้ มันจะเกิดโซนตรงนี้ถูกไหมครับ นี่ เราก็สามารถที่จะเก็บ1ต่อ1ได้ เห็นไหม ปุ๊บเข้าไปปุ๊บเข้ามาก็เก็บ1ต่อ1ได้ทีนี้เนี่ยผมไม่ได้เข้าเพราะว่าผมทำบ้านอยู่เนาะพอผมจะมาได้เล่นช่วงเย็นๆทีนี้พอผมมาดู M5 นะครับผมก็มาอ่านดูโอ๊ยมันมีการลง แบบตรงนี้เข้าโซนนี้ใช่ไหมครับลงมาแล้วโซนนี้ก็มาเข้าโซนนี้ลงมาทุบลงมาได้ก็ชนะโลตรงนี้ไปได้เนี่ยก็เลยตามเข้าดูนะครับก็เลยตามเข้าดูช่วงเวลาที่ข่าวมันออกพอดีเห็นไหมว่าโซนมันก็จะเกิดเป็นโซนใหม่ บริเวณนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยผมก็ลองมาตามเข้าดู นะ เห็นว่ามันเป็น liquidity เห็นไหมครับเห็นว่ามันเป็น liquidity มันเป็น equal high พอมันเป็น equal high ปุ๊บเนี่ย พอมันเป็น equal high ปุ๊บ ผมก็เห็นว่าเอ๊ะ มันน่าเข้ามากโซนนี้ผมก็ตั้งรอแต่จริงๆโซนเนี้ยตกรถ นะครับโซนเนี้ยจริงๆแล้วตกรถนะครับพอมากิน sweep ปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันสวยมากเลยนะมันต้องตามเข้าแบบบริเวณนี้เลยแต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับผมได้เข้าตรงนี้ กว่าจะได้เข้าเห็นไหมครับมันทุบลงมาก่อนทุบลงมาแบบโอ้โหชนะโลพวกนี้มากวาดหมดเลยเห็นไหมครับแล้วมันก็เกิดโซนตรงนี้ คือตรงเนี้ยโซนที่ผมรอตรงเนี้ยไม่ได้เข้าเห็นไหมไม่ได้เข้า เห็นไหมครับถ้าโซนมันกว้างกว่านี้หน่อยเนี่ยคือสวยเลยมีการแบบสวิปปุ๊บเข้าไปแล้วนั่นเลยแต่ว่ามันไปไม่ถึงนะครับแรงมันสะบัดเมื่อวานนี้ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ทีนี้พอมันทุบลงมาแรงพอปุ๊บกลับไปปุ๊บมันเกิดโซนใช่ไหมผมก็เลยตามเข้า ประมาณนี้นะครับก็บวกไป นะครับก็บวกไปประมาณนี้3 RR นะครับผม อันเนี้ยแนวคิดประมาณนี้เวลาเราอยู่หน้างานเนอะเราก็ต้องแบบว่า ศึกษาหน้างานดูแลหน้างานไปเนอะแผนมันอาจจะมีการขยับได้ตามพฤติกรรมของกราฟอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็มีความรู้ติดตัวมีเทคนิคติดตัวเราสามารถที่จะอยู่ได้เหมือนเราขับรถเป็นเนอะไม่ว่าถนนจะเป็นยังไงเราก็สามารถที่จะ ใส่เกียร์นะเหยียบคันเร่งไปได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะรู้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวยังไงคือถ้าเราเป็นแล้วมันก็จะไปได้ทุกสถานการณ์เอาอย่างนี้ละกันประมาณนี้นะครับเรื่องของเทคนิคก็สามารถหาความรู้เพิ่มเติมกันได้ในช่องผมก็มีสอนฟรีเยอะนะครับแต่ถ้าสนใจเรียนนะไปต้องเทรดสั้นเทรดยาวอะไรเนี่ยทักเข้ามาได้ในเพจ Facebook แท่งเทียนเศรษฐีนะครับผมก็จะมี คอร์สไว้เป็นคอร์สตลอดชีพนะครับก็สามารถที่จะถามตอบกันได้มีกลุ่มมีห้องเรียนแล้วก็มีกลุ่มไลน์ด้วยนะครับไปสอบถามใครจะถามส่วนตัวก็ถามได้ นะครับผมณเวลานี้ก็ขึ้นไปในโซนบนแล้วนะครับที่ผมบอกนะครับนะขึ้นไปโซนบนแล้ว นะไปดูอันนี้อาการที่วางแผนไว้ก็โซนบนแล้วนะครับก็ยังอยู่ที่ว่าต้องลุ้นกันดูนะครับว่าเขาจะลงมาได้ไหมเนาะลงมาได้แล้วก็ buy โซนนี้แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีความเสี่ยงนิดนึงเพราะว่ากะว่าจะเป็น liquidity เนาะแล้วก็มา buy ตรงนี้เพิ่มโซนเล็กไปด้วยโซนหนึ่งนะเอาโอเคอันนี้คือตาม time frame M5 นะครับเป็นแผน buy ลงมานะแต่ถ้ามันลงมาปุ๊บแล้ว M5 เป็น CHoCH เนี่ยก็คือตามแผน sell 30 กับ H4 เหมือนเดิมเลยแล้วก็สามารถที่อันนี้อาจจะเป็น buy เด้งไปแล้วก็เน้น sell แต่ถ้าเราแนะนำก็อย่าสวนเนาะแต่ถ้าเทรดสั้นเนี่ยจะมีเทคนิครองรับอยู่ก็เล่นตามเทคนิคไป นะครับแต่ถ้าเทรดยาวเราต้องเล่นตามสวิงนะครับ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองวันละ 1% นะครับยังไงก็ขอให้เราเก่งกว่าเมื่อวานสักเรื่องอะไรก็เรื่องหนึ่งเนาะเป็นไงเราก็จะเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าเมื่อวานไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของอารมณ์จัดการตัวเองเทคนิคมีเหมือนกันแต่ว่าเทรดไม่เหมือนกันเป็นเพราะตัวเราเองนะครับความกลัว นะครับความตื่นเต้นความหัวร้อนความ กดดันที่เราอยากจะใช้เงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต่างๆนานาพยายามจัดการที่ตัวเองนะครับกลับมาอยู่ที่ตัวเองเราก้าวจากสิ่งที่เรามีนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเราอย่าฝากความหวังไว้กับดวงนะครับแต่ต้องฝากอนาคตของเราไว้กับความชำนาญ นะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ